ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กันในรายการ GravitySoulReaper นะผม วันนี้ก็หน้าเกมอาจจะแปลกหูแปลกตากันไปสักหน่อยนะครับ ก็เป็นเกมที่ผมได้พบเจอมาเกมดีๆของเราหนุ่มๆทุกคนนะครับผม taimanin RPGX นั่นเองนะครับ ก็ผมได้รับคำแนะนำมาจาก เพื่อนช่องหนึ่งครับผมไอมัสมานาซาซาเนาะก็ไปติดตามกันได้นะ พี่แกก็จะอัดคลิปเกมนี้เป็นประจำอยู่แล้วเนาะแล้วเขาก็ชวนผมมาเล่นนะ ก็เป็นเกมที่สนุกดีนะผมเป็น turn-based นะครับ ที่แบบสะสมสาวๆ แล้วเอาไปสู้กับ พวก monster นะครับผม แล้วก็ตีบอสมันๆนะ ก็เป็นเกมสะสมตัวละครอีกแล้วเนาะผมชอบเกมประเภทแนวนี้อยู่แล้วนะ แล้วมันก็จะมีฉากที่แบบ นั่นแหละครับผม ฉากนั้นแหละที่ผู้ชายทุกคนเรารู้กันดีนะครับผมก็เราก็จะไม่ยุ่งกับมันละกัน เพราะว่าเราจะแค่มาเปิดกาชานะฮะ
この格好ならば。ああ、
นะ
いや。
เป็นตู้แรกที่ผมจะมาอัดคลิปเปิดให้ทุกท่านดูเนาะ ก็เป็นตู้นี้นะผมเป็นตู้ Gosha นะ ของ2ตัวนี้เนาะผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะ น่าจะตัวนี้นะชื่อมาริมั้งตัวหัวชมพูนี่นะ และอีกตัวหนึ่งนี่น่าจะ อะไรอะไรวิทวิทสักอย่างหนึ่งอะ เอาเป็นว่ามันน่าเปิดแล้วกันนะครับผมว่าผมอยากได้นะ หลายตัวในนี้ เพราะว่ามัน เป็นตัวที่เก่งมากแล้วก็ผมเป็นแบบเพิ่งมาเล่นใหม่ แล้วก็อยากได้ตัวละครมาเสริมทัพ อีกด้วยเนาะ วันนี้ก็มีทั้งหมด 340 เพชรกับ 11 ตัวนะ ผมไปนั่งเคร่งมาประมาณ ผมเล่นมาได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันเนาะ ใครมีแบบอะไรอยากจะแนะนำผมก็สามารถแนะนำมาได้เนาะ ผมก็เป็นผู้เล่นใหม่นะ ก็ รับคำแนะนำจากทุกท่านด้วยเนาะ มา เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรทั้งสิ้น เราจะมาเปิดนะ ผมยังไม่รู้ว่าผม จำความสามารถตัวละครได้ ไม่หมดนะ ผมก็ไม่ขอพูดแล้วกัน เรื่องความสามารถเนาะ ผมก็เป็นผู้เล่นใหม่ด้วย เอาว่ามาเป็นเปิดกาชาแล้วกัน สนุกสนุกเนาะ ป่ะ เรามาเปิดกันเลยนะ เปิดทีละ10ไปเลยนะ ผมเกลือมาหลายตัวแล้ว เฮ้ย อะไรนะ เฮ้ย ใบแรกมาก็ช็อตเลย เอาว่ะ ดวงที่เกลือมาหลายวัน มาแล้วนะ อู้ เปิดมาถึงก็ได้หน้าตู้เลยนะ โอ้ ก็ถือว่าโอเคนะ ผมก็ อยากได้ตัวนี้พอดีเพราะว่ามันเป็นสีเขียวเนาะผมเล่นทีมสีเขียวกับสีฟ้าเนาะ ผมบอกชื่อตัวละครอะไรผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะผมเดี๋ยวผมจะพยายามจำชื่อตัวละครให้ได้เยอะขึ้นเนาะ ก็นี่ก็เล่นได้ไม่กี่อาทิตย์เองนะครับ จำผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ มาอีกตัวหรือเปล่าโห ผมไม่รู้จักเลยนะผมไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องอะไรเลยเนาะแล้วผมก็ศึกษาแค่เฉพาะตัวบางตัวเท่านั้นนะ ผมก็เล่นได้ไม่แบบถูๆไถๆอ่ะผมก็ ฟาร์มไปเล่นแต่ตัวฟรีนะ แล้วมาถึงก็มีตู้ Gosha มาพอดีเนาะที่ เพื่อนผมก็แนะนำว่าให้เปิดตู้นี้กันผมก็มาเปิดนะ เปิดไปชิวๆนะครับ ต้องขออภัยเรื่องเน็ตด้วยนะครับผมเพราะว่าเน็ตผมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ก็อาจจะมีแบบกระตุกบ้างแหลกๆบ้างนะครับ โหไม่รู้จักสักตัวเลยอ่ะอยากจะรู้จักบ้าง <laughs> แต่ผมไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องเนาะเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย มันเหมือนจะเป็นตัวเอกด้วยมั้ง เห็นในแอคชั่น taimanin ด้วยนะ ผมจำได้แค่อาซากิกับซากุระนะ <laughs> จำได้แค่นี้ โอเคนะก็ได้ตัวนี้มาตัวใหม่นะ ก็ถือว่าออกเร็วเหมือนกันนะครับ
私は風磨秋。こっちはミニナーサイちゃんだ。
อ๋อ ฟูมะอากินะครับผม
めっちゃ可愛いだろ。
โอเคโอเค
ああ。天津。うん。ムマ、ほら。
โอเคนะ มา เหลือไว้ทำไมหนึ่งใบเปิดไปเลย ตู้ดีๆแบบนี้ใครจะไม่ทุ่มกันล่ะครับ รอบนี้ก็จะเปิด300เลยนะเพราะว่าผมอยากจะหาหลายๆตัวหลังตู้นะเผื่ออาจจะหลุดตัวที่ผมอยากได้นะ เปิดเลย หลักกัน โอ้โหเงียบกริบอย่างนี้ ผมว่าน่าจะเกลือนะรอบนี้ผมขอข้ามแล้วกัน นั่นแหละ โอ้ได้อิงกฤษด้วยนะ
一刀流影郎。
ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
私フランシス。
<laughs> ผมไม่รู้จักสักตัวเลยนะ แต่เรียกว่าไม่รู้จักสิเพราะว่าผมจำชื่อไม่ได้มากกว่านะ โอ้ มาไหมมาไหม เงียบอีกแล้วอ่ะ โห มาถึงก็เงียบยาวเลยว่ะ โห ขอเปิดลุ้นๆหน่อยไม่ได้หรอโห
魔界貴族、ど
อยากหลุดอ่ะ
ういけ。
เฮ้ยแต่ตัวละคร S H R หรือ R เนี่ย ไม่ต้องเอาไปทิ้งนะผมทำหัวใจแล้วไปสะสมภาพดูภาพดีๆกันได้นะครับผม โห โอ้รอบนี้ผมขอลองกดดูบ้างเผื่ออาจจะมีแบบ เฟกองเฟกเอา หรือว่ามันให้ผมแค่รอบเดียววะ <laughs> ดวงผมยังแย่ผมบอกเลย เดี๋ยววันที่ 25 นี่ถ้ามีอัปเดตอะไรเกี่ยวกับบีดแล้วผมก็จะมาทำคลิปให้นะ อันนี้ก็ อัดไว้ทิ้งไว้แต่จะลงเมื่อไหร่ไม่รู้นะ ที่อัดวันนี้ก็คือวันที่ 24 เนาะแต่ไม่รู้จะลงวันไหนนะผมน่าจะตัดต่ออะไรเพิ่มอยู่เนาะ น่าจะหมดแล้วแหละน่าจะไม่มีอะไรนะครับโอ้โห ดวงผมนี่แย่จริงๆนะ
taimanin
จะว่าแย่ก็ไม่ได้ผมเปิดตัวรอบแรกไปได้ไปแล้วนะจริงผมจะพอตั้งแต่จุดนั้นก็ได้เนาะ
私は葉隠れ美智葉隠れ家。私は
แต่ผมอยากได้หลังตู้อ่ะ
正義はタイマニンやつね。
อยากได้รุดเลท มาอีก4รอบ มาหน่อย SR SR จะได้ปั้นเป็น UR โอ้โหเงียบกริบอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย รอบนี้มีใบลุง โอเคใบลุง1ใบ โอเคโอเค โอเคใบลุง1ใบนะครับผม จะเป็นตัวอะไรเอ่ย ไปไปไปโอ้ได้ซ้ำอีกแล้ว ได้อากิซ้ำอีก1ตัวนะ โอ้โหเอาไปปั้นยาวๆเลย แต่ไม่รู้ว่าซ้ำนี่จะปั้นยังไงนะ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ก็โอเคนะ โอ้ คือผมจะไม่ได้ตัวข้างเลยเหรอ อุ้ยอุ้ยรอบนี้มีโอกาสรอบนี้อุ้ยได้2ใบด้วย เฮ้ย2ก็แย่ละ3ใบ เฮ้ยต้องมาสักตัว2ตัวแล้วแหละตัวที่ผมอยากได้หลังตู้ มาใบลุงใบแรก ตัวอะไรอ่ะ ไม่รู้จักเลยนะ โอ้โหน้องน้องใจเย็นน้อง ดูท่านี่ไว้ใจไม่ได้เลยแต่ละคน โอ้ โอ้ อีกตัวหนึ่งเหรอ โอ้ สีเขียวได้อีกเพิ่มอีก1ตัวนะ โอ้โห ฟูมะอากิมารัวๆเลยนะ โอ้โห เฮ้ย
お兄さん、ペリと仲良くよろしく。
お久しゅうございます。帰省ホテル。
อ๋อสีอะไรเลยอ๋อตัวนี้สีเขียวนะ ตัวอะไรไม่รู้อ่ะผมไม่รู้จัก อีกสักดอกละกันมาหลังตู้หน่อยไหมเฮ้ย รอบนี้อ๋อใบเดียวโอเค ผมว่าขอหน้าตู้อีกตัวนึงอ่ะสีทองตัวธาตุแสงอ่ะ โอ้โห การ์ดพวกนี้อย่าทิ้งนะครับโหแต่ก็ระวังพวกแถบๆกันด้วยนะผมเตือนไว้ก่อนละกันผมเล่นเกมนี้ผมเรดาร์พังมาหลายรอบแล้วนะ <laughs> ตัวอะไรเอ่ย อ่ะ300นะผมได้ครบแล้วนะครับ สำหรับตัวใหม่เนาะ ก็โอเคนะ โอ้ไม่ได้หลุดหลังตู้เลยผมจะได้หลุดหลังตู้มากกว่านะ ตัวหน้าตู้ผมเฉยๆอ่ะผมไม่อยากได้เท่าไหร่อ่ะ แต่ช่างมันถือได้ก็ถือว่าได้ครับผม <laughs> เดี๋ยวคนด่า <laughs> ได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้ว
久しぶりだね。知らない。
โอ้
違うわ。
เชี่ย
ごきげんよう。
<laughs> โอ้โห น้ำลายย้อยเลยผมพูดจริงๆ <laughs> เห็นแต่ละตัวนี่ไม่ได้เลยนะ นี่ตัวลูกรักผมเองนะผมที่ผมตั้งเป็นปกนะ อินกริดนะ
この魔界騎士イングリッドを侮辱するか。
ตัวนี้สวยงามมากนะครับผม
このか。
ก็ไปตำกันได้นะผมสำหรับเกมนี้นะ ก็สามารถหาโหลดกันได้ในช่องทางธรรมชาตินะกันนะ ผมบอกใบบุญให้ละกันก็โหลดจาก DMM เนาะ โหลด DMM นะครับผมแล้วก็ เข้าไปในโซนนั่นแหละโซน18นะครับผม R18 เนาะก็เข้าไปโหลดกันได้ในมันจะเปลี่ยนเป็นแฟนซ่าเกมนะอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมก็จำชื่อไม่ได้นะ แล้วก็ไปโหลดกันได้มันมีเวอร์ชั่นคนดีกับคนไม่ดีอยู่ซึ่งผมก็น่าจะรู้ดีว่าเป็นคนยังไงนะดูจากรูปน่าจะรู้แล้วแหละ <laughs> ก็นั่นแหละนะ ก็มาสรุปผลกาชากันหน่อยเนาะ ก็วันนี้ก็ได้ทั้งหมด4ตัวนะครับผมแล้วก็ได้ฟูมะอากิซ้ำ3ตัว นะครับเอ้ย2ตัวสินี่ ขึ้นมาอยู่นะฮะ2ตัว ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับวันนี้เนาะ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมีความสามารถอะไรนะเดี๋ยวผมว่าผมจะไป ดูความสามารถอีกทีเพราะว่าผมไม่ได้สนใจตัวนี้เลยนะ แต่น่าจะทำทีมสีเขียวผมเต็มได้1ทีมละตอนนี้ผมน่าจะปั้นทีมสีเขียวไหวละ ส่วนทีมสีเหลืองผมน่าจะขาดอยู่อีก1ตัวเนาะ เอาเป็นว่าใครอยากจะแนะนำอะไรผมสามารถแนะนำได้ใต้คอมเมนต์เลยนะ ผมก็ยังไม่ชำนาญมากกับเกมนี้นะผม ก็เป็นผู้เล่นใหม่แต่เข่งนะ
私の魔界騎士。
このような屈辱。
มาจริงจังแล้วผมมาจริงจังแล้วเกมนี้ผมรักเลยเกมนี้มัน auto ได้ มีสาวมีภาพดีๆผมรับนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับ RPGX นะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง GravitySoulReaper กันด้วยนะครับผม คลิปนี้จะลงเมื่อไหร่ไม่รู้นะแต่จะพยายามลงให้เร็วที่สุดเนาะ แล้ว ถ้าคลิปนี้ลงช้ากว่านั้นอาจข่าวบีดอาจจะมาแล้วเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่อยว่ากันละกันเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ